สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกมAmazing Frog กันอีกแล้วนะครับหรือว่าเกมกบข่อยนะครับนะซึ่งคราวที่แล้วที่เราเล่นไปนะครับนะเป็นคริสต์มาสนะฮะโอเคหลังจากที่เราเล่นคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยเราจะ เห็นบอกว่ามันมีการอัปเดตก็คือมันมีจระเข้ด้วยนะครับนะ ซึ่งจระเข้นี่เป็นจระเข้ที่อะไรวะนั่นนะพวกนั้นมันทำอะไรโอ้มันเตะกันเว้ยเฮ้ย มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นวะตรงนั้นน่ะเฮ้ยพวกเราอย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันพวกเราอย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันโอ้แกออกไปเลยดิเตะมันเลยเดี๋ยวเทมันออกไปไอตัวหมิ่นสกปรกนี่แน่เป็นไงล่ะระเบิดแม่มเลยพวกเราอย่าทำร้ายกันโอ้แม่งเอ้ยหอนี่เลยระเบิดนะครับนะเฮ้ยทำไมแกโดนทำร้ายวะแกเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ฉันโดนทำร้ายเพราะฉันชอบใส่สีม่วงฉันชอบยูนิคอร์น
ก็ไม่เห็นจะผิดนี่นา
โอ้ใช่แล้วแต่พวกนั้นมันพูดเหยียดเพศแม่งเลย
เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันเหยียดเหรอมันเหยียดเหรอแกมานี่ดินี่โอ้
โอ้
โหแม่งโอ้ยโอ้โห
เป็นไงล่ะฉันเอาคืนฉันเก่งไหมไอ้คอยนี่กูเตะแม่งมั่วเลยนี่เตะแม่งมั่วเลย
เอาไอ้นี่แม่งบ้าแล้วเอามันเอ๋อแล้วเอามันไปเตะกลวยทำไมวะน่ะโอ้ยแก บังอาจเตะฉันอย่างนั้นเหรอไอ้ตุ๊ด บังอาจเตะมันจะต่อยไม่โดนแม่งเลยโอ้ไอ้นักธุรกิจนี่เป็นไง
อะไรเนี่ยผมแค่อยากเดินตามพวกเขาเฉยๆน่ะ
เอ้าอะไรวะเอาไปไหนกันแล้วอ๋อแก โดนดีซะนี่แน่ผลักไปโอ้ช่วยด้วยคอยเดี๋ยวบอกเราเป็นเพื่อนกันกูเป็นเพื่อนมึงตอนไหนนะครับนะเฮ้ยจะอะไรอะไรมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิกูจะชกสแลมมึงมานี่นิ่งๆ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้พวกชอบเหยียดหยุดเดี๋ยวนี้กูบอกให้มึงหยุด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 ดิวะมึงไม่หยุดวะ นี่แน่ อะไรของมันวะกูโดนต่อยด้วยเลยไม่หยุดเหรอนี่แน่มึงไม่หยุดแล้วอ๋อใครเตะฉัน กูเตะแม่งทั้งสองแหละเตะเตะเตะมามึงจะหยุดไหมโอ้ไม่หยุดเว้ยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงเข้าไปในรถเลยไปเข้าไปโอ้โหมาโอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงเข้าไปกูบอกให้มึงเข้าไปในรถมาดิโอ้แกยัดฉันเข้าไปในรถไม่ได้หรอกฮ่าแกมันมีจุดบกพร่องนะนี่เข้าไปกูจะให้มึงเข้าไปนี่ไปกับกูเลยอ๋อไป นะครับเอาล่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมสปาวมาที่กลางใจกลางของทะเลสาบแห่งนี้เลยนะครับนะเป็นทะเลสาบของเมืองสวินดอนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะผมว่าจระเข้มันน่าจะไปอยู่แถวนี้แหละใช่ไหมอยู่ไหนวะกุ๊ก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 ว้าว รอแดกแม่มเลยไพ่พวกอย่ามานี่แล้วเข้าว้าวนี่ไงท่านผู้ชมดูดิกุ๊ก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 อ๋อพวกกูไม่ใช่ไก่ งามาให้กูกินซะด้วย มันแดกกูไปแล้วไหมมันคาบกูไปอีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ปล่อยฉันปล่อยฉันไอ้จระเข้บ้า พวกเราลุมกินมัน ว่ายกลับขึ้นฝั่งว่ายกลับขึ้นฝั่ง ไอ้พวกจระเข้ดูดิพวกมันตัวอ่อนด้วยนะครับนะ แกคิดว่าฉันขึ้นฝั่งมาไม่ได้หรือยังไงอ่ะ ติดอยู่แค่ว่ามันชันเกินไปนะ ไม่กินซะโดยดีแล้วเข้าแล้ว กูได้กัดมึงแค่แขนเองปะโถเอ้ยแล้ว โอเคงั้นโอ้โหแม่งมีอีกตัวตรงนี้ด้วยรอแกตรงนี้นะกูไปแหละไม่อยู่แล้วเว้ยไปโอ้โหอ่ะจ้าชิบหายแล้วกูตกแมปอ้าวช่วยด้วยกูตกเรือเอาใหม่ขอใหม่ขอแบบทีเดียวอย่าตกน้ำนะจระเข้แม่งบินอยู่เพียบเลยเอ้ยลอยอยู่เพียบเลยโอเคมา1 2อัพยับ มึงโดดอะไรของมึงเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหพวกเราแล้ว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 อย่าปล่อยมันหนีแล้วเข้า เฮ้ยแม่งเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันไอ้จระเข้โง่โอ้ยอ๋อ โอ้โหแม่งกัดกูสนุกเลย มึงเข้ามากูจะเตะหน้ามึงก็จะมาเตะแม่งเลยอ๋อ มันต่อสู้กับชาวพวกเราด้วยว่ะไอ้กบนี่เฮ้กูไม่ใช่กบธรรมดาเว้ยกูคือกบคอยมาดิมาดิกูเตะแม่งลอยเลยดิเป็นไงล่ะลอยไปนู่นเลยไหมล่ะมามึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมากูจะเตะมึงให้ดูเลยนะมันจะเตะจะมึงมันนี่มันจะ กูเตะมึงไม่ได้มานี่เตะเข้าไป กูเตะกูจะเตะมึงกูโอ้เป็นไงล่ะโอ้เอาอร่อยว่ะ มันเสร็จเราแล้วไปพวกเราแย่งกันเร็วโอ้โหตายเลยว่ะเอาล่ะผมว่ามันไม่แฟร์กับผมว่ะผมว่าเราจะต้องมีอาวุธอาวุธอาวุธต้องการอาวุธอาวุธเว้ยกูไม่ได้ต้องการปลากูจะเอาปลาทำมะเขือปอแปะอะไร นะครับโอ้อาวุธอาวุธอาวุธโอ้โห อาวุธแต่มันใช้อะไรไม่ได้ว่ะฮะท่านผู้ชมผมรู้แล้วนี่ผมต้องลงมาตรงชั้นใต้ดินเว้ยเพื่อมาเอาอาวุธโอเคเอาล่ะรู้เรื่องเฮ้ยตรงนี้มันมีซอมบี้ไงแล้วซอมบี้ตรงนี้มันมีอาวุธไงนี่ไงมาแล้วมึงรู้เรื่องรู้เรื่องนี่ฟาดได้ด้วย เอาล่ะมีอะไรอีกไหม นี่ปืนสั้นปืนสั้นกับไม้กระบอกนี่ฟาดมาเลยผมว่าถ้าผมจะไปสู้กับพวกจระเข้ผมจะต้องมีพวกนี้เว้ยนี่โอ้โหโคตรเท่อย่างกับนายกำนันนี่โอ้โหมาเลยอาวุธครบมือนะครับนะไปแล้วจากนั้นก็ย้ายไปห้องกลางแล้วกันปุ๊บดูซิอาวุธยังอยู่กับเราวะมาย้ายมาแล้วแม่งไม่อยู่มันไม่อยู่กับผมว่ะอาวุธโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้ผมนึกออกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ว้าไปนะครับนะเราจะไปแบบนี่เดินออกไปแม่มเลยเอ้าก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะเอาอาวุธมาตรงนี้ได้นะครับนะเราก็ ดูมันสิมันกลับมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> ทำไมจระเข้เวอร์ชันนี้ทำไมมันตัวอ่อนจังเลยดูดิมันอ้าปากรอกินผมด้วยนะดูดิ ไหลเข้ามาหาปากฉันเลยฉันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไหลมาสิวะไหลมา ไหลมา <laughs> พวกแกขึ้นบกไม่ได้หรือไงถามจริง พวกเราขี้เกียจขึ้นแล้วเข้า เดี๋ยวเพื่อนเราอีกคนนึงมันเห็นแล้วเข้าเราจะได้แบ่งกันแค่2ตัวเท่านั้น แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะเพื่อนแกอยู่ไหนเนี่ย เราแดกมันไปแล้วมึงแดกเพื่อนตัวเองนี่นะไอ้โรคจิตอ๋ออยู่นี่นะครับนะดูเพื่อนมัน หวัดดีพวกฉันขอกินกันหน่อยได้ป่ะนะครับโอเคเอาละเราจะหนีมันด้วยนี้ละกันอึ๊บโอเคมาแล้วอึ๊บมาแล้วแต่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 นี่โอ้โหโอ้โหมันทำเรือคว่ำไว้เฮ้ยเดี๋ยวอาจะปะจ้าโอ้โหหัวกูโอ้แดกมันเลยมันตกเรือแล้วพวกนะครับนะเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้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 โหโอ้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 ตดหนีมันตดหนีมันแล้วเข้าตดหนีมัน โอเคไปกระดึบไปกระดึบไปแล้วเข้า ติดบนเรือช่วยด้วยช่วยด้วย หายใจไม่ออกหัวใจไม่ออกครับหัวใจไม่ออกโอ้ช่วยด้วย ขับเรือแล้วขับเรือแล้วเอาใครขับเรือวะเนี่ยเฮ้ยใครขับเรือโอ้เฮ้ยโคตรมั่วเลยเกมโอเคไปแล้วไปแล้วโอ้ทำไมมึงนั่งแปลกๆวะเนี่ยทำไมมึงนั่งแปลกๆเอาแล้วหนีมันไปแล้วเข้าหนีมันตามเรามาเรื่อยๆเลยว่ะดูดิดูดิมันตามเรามาตลอดเลยอ่ะขับหนีมันดีฟเร็วเข้าวะจึ๊บนี่เรียบร้อย โอเคเอาละตอนนี้ฉันถึง รูปปั้นบรรพบุรุษของมันแล้วนั่นก็คือ โมซาซอรัสจระเข้ที่ตัวยักษ์ที่สุดใช่ไหมวะไม่ใช่โมซาซอรัสนี่หว่าเอาล่ะแต่ที่รู้ตอนนี้เราจะเอากะโหลกนี่โยนเข้าปากของนี่ของมันเลยจะโยนยังไงวะเดี๋ยว ไอ้ แดกมันเลยพวกแดกมัน กินมันกินมันงับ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 ไม่ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ วิ่งขึ้นฝั่งวิ่งขึ้นฝั่ง พวกเราเดินขึ้นฝั่งได้แล้ว แต่ช้าหน่อยเอ้ยฉันอยู่บนบรรพบุรุษรูปปั้นของพวกแกนะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะขอขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับนี่แต่ก่อนมันไม่มีเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้นี่หว่านะครับนะมันแปลกๆไหมท่านผู้ชมว่า ใช่สิ มันก็แปลกๆหน่อยนะ หรือว่าไอ้จระเข้ยักษ์ตัวนี้หัวหน้าของไอ้สามตัวนี้ มันจะมีชีวิตหรือเปล่าใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่เปล่านะครับนะใช่หรือเปล่าใช่เปล่ามึงแดกกูอีกแล้วมึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะเนี่ย กูโดนลุมแดกช่วยด้วยปล่อยกูปล่อยนะดิเนี่ยปล่อยนะตัวเองปล่อยเอาเย่เอา กัดกูเข้าไปมึงกัดกูให้ตายไปเลยตายอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับภารกิจต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเราต้องหาปืนฉีดน้ำนะครับนะเพื่อ ฉีดใส่เจ้าหุ่นรูปปั้นทรายจระเข้ยักษ์นะครับผมคิดว่ามันมีชีวิตอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเฮลิคอปเตอร์ตกตรงทะเลทรายตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันยังมีชีวิตอยู่แต่มันซ่อนตัวอยู่ในทรายนะครับนะมันกำลังหลอกกบทุกตัวอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะไขปริศนานี้ให้ได้นะฮะแต่ประเด็นก็คือกูจะหาตรงไหนนั่นแหละประเด็นนะครับนะปืนฉีดน้ำกูจะหาได้จากที่ไหนเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยในชีวิตเนี่ยท่านผู้ชมครับแล้วดูไอ้หมอนี่มันเป็นไรวะเนี่ย
ฉันออกกำลังกายอยู่ up and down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 
กูว่าแม่งผีสิงแน่ๆเลยตัวนี้แล้วดูแต่ละตัวนะครับแล้วดูไอ้หมอนี่ดิ
ฉันเกลียดแก ออกไปนะฉันไล่แกออก
นะครับมันคุยกับใครอ่ะ เมืองนี้แม่งบ้าบอเฮ้ยเอาละท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเดินมาทั่วแมปแล้วเนี่ยผมก็ได้รู้นะครับว่าชาตินี้ผมคงหาไม่เจอแหละนะแล้วสุดท้ายผมก็ต้องไปดูคลิปของคนอื่นนะครับแล้วสุดท้ายมันก็บอกว่ามันอยู่ตรงนี่ตรงจุดเล่นของเด็กนะครับนะนี่โอ้โห ใช่เลยนี่โอเคเอาละเดี๋ยวเราจะไปปลุก จระเข้ยักษ์ออกมาพังงาดอีกรอบหนึ่งนะครับนะมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยเราจะปลุกมันมาทำไมวะเนี่ยผมก็ไม่รู้ครับว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดแต่ผมอยากเห็นว่านะครับนี่โอ้เปียกหมดแล้วไอ้ไฟโอ้ย
เอาล่ะในที่สุดฉันก็จะไขคดีนี้ให้ได้ คดีเครื่องบินตกใกล้ๆที่ปั้น จระเข้ยักษ์ฉันคิดว่ามันน่าจะมีชีวิตอยู่มาถึงเวลาที่แกจะต้องเปิดเผยความจริงฉันคือโคนันถึงสมองยังเด็กแต่ ไอ้นั่นเป็นเด็ก
อะไรของแม่ง
โอเคเอาล่ะมาแล้ว มาดูซิว่าจะแน่สักแค่ไหนอันนี้อะไรเนี่ยจระเข้ตายด้วยเหรอเฮ้ย
ว้าตกใจหมดไอ้เหี้ยอย่างกับหนังผีโอ้โอ้โอ้เอ้ากูตาย จระเข้แม่งหลอกกูแม่งเอ้ยท่านผู้ชมผมได้มาใหม่เลยจระเข้ตัวไหนวะแม่งมันหลอกผมเนี่ย โอเคเอาละมาถึงแล้วไม่มีจระเข้ตัวเล็กมากวนใช่ไหม มันมาไม่ทันหรอกมาโอเคถึงเวลาแล้ว
ที่ฉันจะปิดบัญชีแกเจ้าจระเข้ ยิงจิ้ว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 ฉันจะชำระล้างแกฉันรู้ว่าตัวจริงของแกนั้นเป็นจระเข้ใช่ไหม
อึ๊บอ่ะ ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปใช่ไหมวะกูคิดไปเองแน่ๆเลยอ้าว
อย่ามายุ่งกับหัวหน้าเรา
กูไม่สนกูไม่สนกูฉีดต่อไปฉีดต่อไปเรื่อยฉีดต่อไปโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะไอ้จระเข้มันทำอะไรวะเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันกินหางเพื่อนมันส่วนอีกตัวหนึ่งมันก็กำลังกิน อะไรมันกินอะไรของมันมันกินเรือล่ะจระเข้มีรสนิยมกินเหล็กเป็นอาหารนะวะโอเคเอาล่ะฉีดต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ ผมคิดว่าแม่งไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแน่นอนเลยนะครับกูคิดไปเองแน่ๆเลยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าวะอ่ะฉีดต่อไป ฉีดต่อไปเอาฉีดอ่ะฉีดดิฉีด ฉีด
2,000 years later.
หรือว่าผมต้องเข้าไปในปากมันวะท่านผู้ชมเป็นไปได้ไหมเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันไอ้พวกจระเข้บ้าจะกระโดดเข้าไปอ้อยนี่เข้าไปในปากมันนะครับนะลองเข้าไปในปากมันดูดิปึ๊บแล้วก็ลองฉีดจากข้างในดู อาจจะใช่ก็ได้นะ ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป ไม่ใช่ว่ะ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้วกูวิ่งแล้วจังหวะนี้นี่ไงจระเข้ยักษ์มันมาแล้วว้าวกูบอกแล้วอย่าปลุกหัวหน้ากูนะครับเว้ย นั่งเรือแล้วโอ้โหมันชนลูกน้องมันเละเลยแป๊บนึง
หัวหน้าครับผมจับมันได้แล้วจับได้กับผีมึงดิปล่อยกูปล่อยกู ปล่อย มันกัดกูไม่ปล่อยเลย ปล่อยปล่อยไม่ไม่ไม่ฉันปล่อยจระเข้ยักษ์มันมีจริงนี่หว่าโอ้ แม่งผลักกูปิวเลย เอาไงดีเอาไงดีไปเร็วไปที่เรือไปที่เรือไปเตือนชาวเมืองทุกคนแล้วเข้าว่ามีจระเข้ยักษ์หลุดออกมา โอ้ยตัวมันเริ่มเลยวิ่งแล้วโอ้วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่ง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 โอ้ วิ่งแล้ววิ่งวิ่งเดี๋ยวตัวรอดโอ้จระเข้แม่งตัวใหญ่มากโอ้โหดูหางมันดิแหว วิ่งไปปกป้องชาวเมืองแล้วเข้าโอ้โหมันห่างจากเมืองเราไม่มากเลยนะเนี่ย ฉันจะกินแกโอ้บาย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 โอ้โอ้เย่โอ้โอ้โอ้ แกบังอาจปลุกฉันเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ากับเตี่ยมึงดิกูไม่เข้าปากมึงหรอกโอ้โอ้ วิ่ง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 โอ้วิ่ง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 โอ้โหตาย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 ไทยเมืองจระเข้ไทยจระเข้นี่มันหยุดเข้าไปในเมืองสวินดอนทำไงวะเนี่ย
แกอยู่ไหนแกอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม
วิ่งแล้วโอ้ แม่งกระโดดเป็นกบเลยจระเข้อะไรวะเนี่ยกูต้องไปกระโดดเป็นคนกระโดดไม่ใช่เหรอแต่กูแม่งดันตดแทงนะครับนะโอ้จะโอ้โหมันดูดเราเข้าไปเลยว่ะนะครับนะ ไปแล้ว เรียบร้อยตาย นะครับ ดูจากทิศทางนะครับมันน่าจะอยู่ตรงฝั่งตรงนู้นเพราะว่ามันมีรูปปั้นหมาอยู่นะครับตรงนี้สีทองใช่ไหมมันน่าจะอยู่ทางฝั่งที่ผมหันหน้าไปนี่แหละนะไอ้เจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนั้นงั้นผมจะใช้รถคันนี้แหละเพื่อไปล่อมันมาดินะครับนะ ผมจะลองเอาจระเข้ยักษ์มาบุกเมืองตรงนี้ดูครับจะเป็นยังไงนะครับแต่แม่งช้าเกินไปว่ะออกดิไอ้รถบ้าเนี่ย แล้วต่อมาผมก็จะเปิดประตูของเมืองด้วยนะครับนะจากที่ปิดไว้มันอาจจะซ่อนจาก เหล่าพวกจระเข้ยักษ์ก็เป็นไปได้นะครับนะมันอยู่ไหนวะ ตัวมันออกจะใหญ่นะครับเราต้องหาตัวมันให้เจอนะครับนะเจ้าจระเข้ยักษ์มันหายไปไหนวะเนี่ยตัวมันออกจะใหญ่นะครับเราต้องเห็นมันดิอย่าบอกนะว่ามันกลับไปเป็นทรายเหมือนเดิมเฮ้ยนี่ไงมันหายไปแล้วแต่ตัวมันน่ะ ตัวมันอยู่ไหนเนี่ยดูดินี่คือคาบที่ผมยิงนะครับนะเอ้า จบแล้วนะครับสงสัยไม่ได้ล่อเข้าเมืองแล้วตอนนี้ ต้องตามหากันใหม่นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับในการเล่นการอัปเดตใหม่นะครับนะในการตามล่าจระเข้ยักษ์แล้วก็จระเข้ตัวเล็กๆด้วยนะครับนะโอเคก็จบไปเพียงเท่านี้แหละโอเคบาย